ค่ะ เรามาเข้าถึงเรื่องวิมุตตินะคะ ก็คือปัญญาวิมุตติกับเจโตวิมุตตินะคะ ที่เราจะกล่าวถึงในหัวข้อถัดๆมานี่แหละค่ะ คือมันโยงใยกันมาทั้งหมดในแม้กระทั่งเรื่องฤทธิ์โยงใยมาจนถึงอ่าวิมุตติค่ะ วิมุตติก็คือความหลุดพ้น ให้เรารู้ก่อนว่าวิมุตติคือความหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้น หลุดพ้นจากอะไรล่ะ หลุดพ้นจาก กายสังขาร หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเองค่ะ คือไม่ยึดติดในกายสังขาร ไม่ยึดติด เมื่อเราไม่ยึดติดในกายสังขารได้ ทุกอย่างการปรุงแต่งในสิ่งต่างๆ อายตนะภายนอกภายใน การที่เราจะดับ ไม่ยึดมั่นหมายมั่น การที่จะดับตัณหาต่างๆ มันสามารถดับได้ โดยสิ้นเชิงได้โดยง่ายค่ะ ไม่ยึดในกายสังขารนั่นเอง วิมุตติประกอบด้วยข้อที่หนึ่ง เจโตวิมุตติ ถ้าใครจะฝึกเจโตวิมุตติก็คือความหลุดพ้นแห่งจิต เราใช้จิต การหลุดพ้นด้วยฤทธิ์ จิตมันมีฤทธิ์ ถ้าคนไหนมีฤทธิ์ก็คือหลุดพ้นด้วยด้วยฤทธิ์ให้เข้าใจในส่วนตรงนี้ค่ะ ข้อที่สองก็คือปัญญาวิมุตตินะคะ ปัญญาวิมุตติคือ ความหลุดพ้นด้วยปัญญา ก็คือ การใช้เจริญปัญญาในการดับความไม่รู้จริง คือเข้าถึงอริยสัจ คือการดับกายสังขาร หรือค่อยๆเข้าถึงในข้อธรรมะของพระพุทธองค์ คือฟังธรรมบ่อยๆ จากน้อยไปจนมากจนเข้าลึกจนเข้าสู่ความหลุดพ้นได้ด้วยการฟังธรรม เกิดเป็นความรู้แล้วนำเอามาฝึกมาปฏิบัติเข้าใจ สามารถเอามาดำเนินได้ก็คือเป็นปัญญาวิมุตติ หลุดพ้นด้วยวิปัสสนานั่นเอง วิปัสสนาก็คือการฟังธรรมบ่อยๆ แล้วนำมาฝึกปฏิบัติ ลงมือปฏิบัติได้ด้วยใจเข้าใจได้ด้วยใจด้วยปัญญาของเรานะคะ คือดับอวิชชาได้นั่นเอง เจโตวิมุตติกับปัญญาวิมุตติก็คือในพระไตรปิฎกคือจำแนกไว้เป็นธรรมห้าประการนี้ที่เจริญให้มากทำให้มากแล้วเราจะสามารถ สามารถสำเร็จในเจโตวิมุตติหรือปัญญาวิมุตติได้ค่ะกำหนดไว้อยู่ห้าข้อนะคะ คือพิจารณาเห็นว่ากายไม่งาม เหมือนเราศึกษาเรื่องอสุภะนั่นเองค่ะ มีความสำคัญว่าอาหารเป็นของปฏิกูลอาหาเรปฏิกูลสัญญานะคะค่ะ ก็คือให้นึกถึงว่าอาหารเป็นปฏิกูลเหมือนอยู่ในพระกรรมฐานสี่สิบกองเมื่อกี้ค่ะอาหาเรปฏิกูลสัญญาค่ะเวลาเรากินเข้าไปแล้ว ถ่ายออกมาก็ให้นึกถึงว่ามันเป็นปฏิกูลไม่สวยงามค่อยๆกินค่อยๆเคี้ยวค่อยๆมีสติกับการกินไม่หลงไม่ปรุงแต่งอ่าไม่หลงในรสในรูปในรสชาติของอาหารในสิ่งที่สวยงามในหน้าตาของอาหารในรสในกลิ่นที่มันเกิดขึ้นทำให้กระชากใจเราแต่ถ้าเรา พิจารณาในเรื่องนี้ได้ดับได้มันก็จะไม่สามารถมายึดใจเราหรือกระชากใจเราไปหลงในตรงนั้นได้อะต่อนะคะมีความสำคัญว่าไม่น่ายินดีในโลก ทั้งปวงก็คือโลกนี้ เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนไม่ไม่ใช่สิ่งที่ควรยึดไว้เพราะเราจะต้องจากไป กันทุกคนก็คือจากตายแต่จะตายวันไหนเราไม่รู้เพียงแต่เรารู้ว่าเราไม่ต้องยึดมันไม่ต้องไปสนใจมันให้เรารู้แค่ว่าเราจะวางไม่ยึดมั่นหมายมั่นในสังขารนี้ในโลกนี้ ต่อนะคะพิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวงอ่าตัวนี้ก็คือ อะไรที่เกี่ยวกับสังขารที่เรายึดมั่นหมายมั่นไม่ว่าจะเป็นผัสสะหรืออะไรที่ หลงอยู่ในรูปหรือปรุงแต่งในเรื่องสังขารถ้าเราดับได้ในใจเราถือว่าดีเพราะว่าอย่างเวลาเราสำเร็จหรือบรรลุในขั้นไหนก็ดี เราไม่ได้ยึดนะแต่ว่าเราต้องอยู่เราจำเป็นต้องอยู่ในกายสังขารนี้จำเป็นที่จะต้องดำเนินไป กินอาหารก็เพื่อบำรุงเลี้ยงร่างกายแต่ไม่ได้หลงไม่ได้ยึดแล้วนั่นแหละรอแค่การว่าเมื่อไหร่ที่ร่างนี้มันหมดอายุไขเราก็เข้าไปสู่นิพพานหรือเข้าพระอรหันต์เข้าไปสู่พระนิพพานอ่าเป็นต้นคือไม่ต้องไปยึด นั่นแหละคือถ้าเราวางได้เราเข้าใจ การที่เราจะเข้าสู่การบรรลุก็ง่ายขึ้น ตั้งมรณาสัญญาไว้อ่าก็คือเราก็ดูลมหายใจเข้าออกทุกลมหายใจเข้าออกของเราก็คือนึกถึงความตายอ่าเป็นต้นนะคะ ก็ย่อมมีเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติเป็นผลเป็นพลานิสงส์ที่กล่าวมาห้าข้อเมื่อกี้ เป็นผลคือทำให้เราสามารถถอนลิ่มสลักได้ แล้วก็รื้อเครื่องแวดล้อมได้ ถอนเสาระเนียดได้ถอนกรออกได้ปลดธงลงได้ปลงภาระได้ถ้าจะเปรียบเทียบในสิ่งที่กล่าวมานี้คือ ถอนทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวเราถอนสลักออกไปคือเหมือนเราไม่ยึดแล้วเราคือเราทิ้งมันออกไปเหมือนถ้าเปรียบเทียบเหมือนเรือกำลังล่องอยู่กลางทะเลก็คือเราเหมือนเรือเรือหนึ่งที่เรากำลังจะไปถึงฝั่ง เหมือนเราทิ้งทุกอย่างออกไปตามทะเลเรื่อยๆทิ้งออกไป เมื่อไปถึงแล้วเราก็ถึงฝั่งเมื่อถึงฝั่งแล้วเราอาจจะไม่เหลืออะไรเลยอยู่บนเรือเหลือแต่ตัวเราหรืออาจจะไม่เหลือแม้กระทั่งกายเรา แต่เหลือแค่จิตเราที่ถึงฝั่ง ถึงฝั่งที่มันไม่ยึดอะไรเลยคือความว่างการเข้าถึงอ่านั่นแหละ คือเปรียบเทียบว่าสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดคือการ ปล่อยมันทิ้งไปทั้งหมดไปตามทางปล่อยไปเรื่อยๆไม่ยึดไปเรื่อยๆจนสามารถทิ้งมันออกไปได้ทั้งหมด อ่าเมื่อทิ้งได้ทั้งหมดการที่เราจะเข้าถึงเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติหรือการเข้าถึงการบรรลุในขั้นสูงก็ง่ายค่ะ ที่อาจารย์ได้กล่าวถึงพระอรหันต์ในวันนี้ก็เพราะว่ามันสืบเนื่องมาถึงปัญญาวิมุตติกับเจโตวิมุตตินะคะค่ะพระอรหันต์มีสี่แบบ หนึ่งก็คือสุขาวิปัสสโกคือการเจริญวิปัสสนาล้วนก็ถ้าเปรียบเทียบถ้าพูดถึงก็คือผู้ที่ฝึกได้สุขาวิปัสสโกคือพระอรหันต์เข้าถึงพระอรหันต์สุขาวิปัสสโกคือ ผู้เจริญวิปัสสนาล้วนคือการเจริญปัญญาวิมุตตินั่นเองก็คือสำเร็จในปัญญาวิมุตติค่ะเปรียบเทียบนะคือแยกให้ให้เห็นอยู่ ข้อที่สองคือเตวิชโช ชละพินโย ปฏิสัมพิทัปปัตโต เตวิชโชก็คือ ผู้ได้วิชาสามหรือวิชาแปดนะคะชละพินโยผู้ได้อภิญญาหกค่ะ แล้วก็ปฏิสัมพิทัปปัตโตที่เป็นพระอรหันต์สามตัวหลัง ก็คือเป็นเจโตวิมุตติทั้งหมดคือใช้ฤทธิ์ค่ะคือการใช้ฤทธิ์ก็คือการฝึกฌานบวกกับอรูปฌานเข้าสมาบัติแปดได้ แล้วก็เกิดฤทธิ์ต่างๆเกิดขึ้นก็สำเร็จเจโตวิมุตติมีอันเดียวนะคะที่ ปัญญาวิมุตติได้ก็คือฝ่ายสุขาวิปัสสโกแต่ว่าถ้า ถ้าเกิดว่า เราอยากฝึกทั้งสองอย่างให้สำเร็จได้ไหมได้ค่ะก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น แยกขึ้นมาอีกเป็นอรหันต์ห้าแบบค่ะก็จะแยกเขาเรียกว่าอุภโตภาควิมุตตินะคะก็คือผู้หลุดพ้นทั้งสองส่วน ส่วนแรกก็คือเมื่อเราสำเร็จในฝ่ายเจโตวิมุตติแล้วก็คือบรรลุสมถะเมื่อบรรลุสมถะกรรมฐานแล้วมีฌานที่เกิดขึ้นแก่กล้าเข้าสมาบัติแปดได้แล้วจนเป็นฐานกำลังแล้วแล้วก็ไปต่อวิปัสสนาแล้วก็สามารถบรรลุต่อยอดขึ้นไปอีก ก็เจโตวิมุตติเกิดแล้วมาสามารถหลุดพ้นในส่วนที่สองได้อีกคือใช้ปัญญาวิมุตติเพื่อเป็นเครื่องให้หลุดพ้นจากกายสังขารนามรูปเข้าถึงอริยมรรคก็คืออรูปสมาบัติ เมื่อเข้าถึงอรูปสมาบัติเหมือนที่อาจารย์ได้กล่าวคือเข้าถึงด้วยการละด้วยใจ ถ้าเราฟังแล้ววันนี้ เราชอบแบบไหนก็ลองเลือกดูมีหลายอย่างให้เราเลือกเพราะว่าบางคนชอบด้านฤทธิ์อย่างเดียวก็มีก็สามารถนำไปฝึกควบได้ กับการฝึกจิตเพราะว่าเมื่อเราฝึกได้ฤทธิ์มันก็จะทำให้เรามีจิตที่เข้มแข็งนำไปประหัตประหารกิเลสเข้าถึงได้ง่ายก็สามารถที่จะดับกิเลสได้โดยสิ้นเชิงนะคะ ค่ะ ผู้ได้โสดาบันควรละให้เบาบางได้สามข้อแรกนะคะคือให้เบาบางจากความโกรธแล้วก็ไม่ยึดมั่นในสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเราก็ไปไล่ดูนะคะ คือไม่ไม่อยากบรรยายให้มันลึกเกินไปถ้าลึกเกินไปเนี่ย เราอาจจะปวดสมองได้ค่ะเพราะว่ามันเยอะมากในในแต่ละขั้นตอนคือพยายามอธิบายให้สั้นที่สุดนะคะคือถ้าเราชอบในฝ่ายเจโตวิมุตติก็คือ สมถะกับวิปัสสนาควบถ้าเกิดใช้ปัญญาวิมุตติก็
ฝึกในแนววิปัสสนาล้วน หรือในฝ่ายพระอรหันต์สุขวิปัสสโกค่ะ
อ่ะต่อนะคะ มีใครถามอะไรไหมถ้าไม่ถามอาจารย์จะสอบนะแต่ถ้าถาม ถามได้เลยค่ะ อ่ะถ้าไม่มีนะถ้าไม่มีถามอาจารย์จะสอบเลยค่ะ อ่ะต่อนะเดี๋ยวดูก่อนว่าใครคนแรก โอเค ค่ะ